ง่ายๆ คุณกลับประเทศคุณไปซะ อย่าอยู่ไทยให้ระให้รกเมืองไทย ให้เป็นขี้ปากของชาวบ้านกลับลาวไปเลย ไม่ต้องอยู่ กราบทักทายสบายดี สวัสดีค่ะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเนาะ อ้อนเชื่อว่ามีคนฮักและก็มีคนซังแรงงานลาวเนาะ แต่ว่าอ้อนเชื่อว่าเสมอว่าคนไทยเพิ่นแยกแยะออกนะว่าอันใดมันเนี่ยอ่ามันอันดี หรืออันใดมันบ่ดีเนาะ เพราะว่าการที่เราจะให้คนอื่นเขาฮักเรานะ เขาฮักเราโดยใจจริงอะ มันคือยากเนาะ ขนาดเราก็ยังมีเวลาที่ว่าซังตัวเองนะ อันนี้คืออ้อนเชื่อในความอ่าในความคิดของอ้อนเนาะ แต่ว่าอ้อนจะบ่ได้ว่าเพิ่นหรือว่าจั่งใด แค่อ้อนว่า การที่คนคนหนึ่งเบิ่งเราแค่ผ่านผ่านเนาะ หรือว่าไปเห็นคนคนนั้นเป็นแบบนั้นแล้วคิดว่าเราเป็นแบบนั้นน่ะ คืออ้อนคิดว่ามันเป็นสิ่งที่แบบว่า อ่า คืออ้อน อ้อนบอกเลยนะทุกคน ตั้งอ่า ตั้งหลายอาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะ อ้อนก็ลงคลิปตามธรรมดาของอ้อนไปเนาะ แต่ว่าก็ยังหนีบ่พ้นคำว่าคำนินทา คำแบบว่าไล่เนาะ ทั้งไล่ทั้งด่าทั้งอิหยังก็แล้วแต่ คืออ้อนอยากบอกคนคนนั้นว่า ให้มีความสุขกับการใช้ชีวิตเนาะ อย่า อ่า ถ้าเราคิดไปคิดไปด่าคนอื่น ด่าผู้นั้นด่าผู้นี้ คือมันเป็นสิ่งที่แบบว่า ถ้าเราเว้าคำบ่ดีออกไปอะ มันก็จะมีแต่สิ่งบ่ดีเข้ามาในชีวิตเรานะ อ้อนเชื่อเสมอเนาะ อ่า มีเอื้อยเนาะ เอื้อยแพรวานี่แหละสั่งสอนอ้อนมาดีที่สุด คือเพิ่น เอื้อยบอกว่า น้องเอ้ย เพราะว่าเอื้อยอะ เอื้อยแพรวาเพิ่นจะเป็นยูทูบเบอร์เดะ เพิ่นพ้อคำพวกนี้มันหลายเนาะ บางครั้งอ้อนก็น้อยใจ แต่เพิ่นก็บอกว่า น้องเอ้ย มีคนฮักเราหลายส่ำใด ก็ต้องมีคนซังเราอยู่ในนั้นอยู่แล้ว อย่าสู่เอาคำที่เขาเว้าเราอะมาเก็บใส่ใจ เราต้องเฮ็ดแล้วคิดแต่สิ่งบวกกับชีวิต แล้วบ่ต้องเว้าบ่ต้องว่าบ่ต้องไปโทษให้ไผ บ่ต้องไปคิดว่าคนนั้นเขาซังเราแล้วเราสิซังเขากลับ คือเราต้องใช้ชีวิตของเราให้มันมีความสุข แล้วสิ่งที่เราเฮ็ดถ้ามันถูกกฎหมาย อ่า และเป็นอาชีพที่สุจริตเนาะ เราก็เฮ็ดไปเลย บ่ต้อง อ่า บ่ต้องคิดหลายมากมาย แล้วก็มี เอฟ ซี เนาะ อ้อนก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเด้อจ้ะ ที่แบบเพิ่นเข้าใจเนาะในการใช้ชีวิตคู่ บางคนก็อ้อนเอ้ย แบบเพิ่นเป็นห่วงหั้นนะ อ้อนเอ้ย เจ้าแบบคุยกับแฟนซะ อ่า ไป ไปอยู่ในแบบว่า ไปอยู่ใน ไปเฮ็ดงานบ้านซะ แล้วให้แฟนเฮ็ด แล้วให้แฟนเฮ็ดงานโรงงานเนาะ เพราะว่าคือออนอยากบอกว่า อ่า ถ้า ถ้าเราถึงได้ค่าแรงน้อยเนาะ แต่เราสามารถเก็บกำเนาะ เก็บกำทุกบาททุกสตางค์ แล้วก็กินแบบว่ากินอยู่อย่างพอเพียงอะ สักวันเราก็ต้องได้ แต่ว่าออนบ่ได้คิดว่าออนจะอยู่นี่ตลอดนะ แต่ถ้ามีสิ่งใดหรือมีงานใดที่มันดีกว่านี้เนาะ แล้วออนก็จะเฮ็ดเนาะ จะไปงานที่ดี แต่ตอนนี้คือออนยังตั้งหลักบ่ได้เนาะ แต่ว่าชีวิตออนก็บ่ได้ว่าสิย่ำแย่นะทุกคนเนาะ ที่แบบทุกคนเป็นห่วงเนาะ ออนก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเด้อที่พี่ๆเขาเป็นห่วงออนเนาะ และก็แนะนำแต่สิ่งดีๆ คือออนเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่น้อมรับคำแบบแนะนำทุกคนเนาะ และก็รับฟัง และก็เรียนรู้ และก็เก็บเอามาใช้ในคำแนะนำนั้นเนาะ ออน ออนแบบว่ามีสติในการใช้ชีวิตมากกว่านั้นเนาะ เพราะว่าการที่เรามาใช้ชีวิตคู่เนาะ มันหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่จะเป็นอิหยังมันก็เกิดขึ้นได้นั่นเองเนาะ แต่ว่าช่วงนี้น่ะออนก็ยอมรับว่า อ่า ลำบากแต่ก็บ่ได้ถึงว่าลำบากขนาดนั้นเนาะ แต่ก็สิพยายามเนาะทุกคน สิพยายามเฮ็ดชีวิตให้มันดีขึ้น เพราะว่าตอนนี้เราก็อาจจะล้มลุกคลุกคลานเนาะ วันข้างหน้าออนน่ะโชคดีอย่างหนึ่งนะทุกคน โชคดีที่ว่าเงินทุกบาททุกสตางค์เนาะ แฟนบ่ได้จับเลย ให้ออนเบิดทุกบาททุกสตางค์ และเหล้าเบียร์ก็บ่ได้กิน อ่า ยาก็บ่ได้สูบ หมู่ก็บ่ได้ติดเนาะ คือแบบเลิกงานมาก็อาบน้ำ หรือบางครั้งตามผู้ชายเขาก็เล่นเกม ว่าเล่นเกมก็บ่ได้ บ่ได้เสียเงินนะ คือมันเป็นอย่างหนึ่งที่ออนมีความสุขนะ มีความสุขในการแบบ เออ กะถึงเราจะจนเนาะทุกคน ถึงเราจะจนแต่ว่าเราก็บ่ได้เฮ็ดหยังที่มันฟุ่มเฟือยเนาะ บ่ได้ใช้จ่ายหยังที่มันฟุ่มเฟือย กินเท่าที่มี คือ อันนี้คือออนบ่ได้อวดหรือบ่ได้อิหยังเนาะ คือออนก็ภูมิใจในจุดจุดหนึ่ง คือบางคนก็เป็นห่วงออนเนาะว่า แต่ดีที่ว่าแฟนออนน่ะได้พิเศษ ได้พิเศษ ได้ อ่า ค่าแรงก็สูง เราก็สามารถเก็บส่วนส่วนนั้นเนาะ เก็บส่วนส่วนส่วนนั้นมา เก็บกำเป็นเงินแบบ เป็นเงินพวกเราสองคนเองหั้นนะ เพราะว่าเราก็ใกล้สิเมือบ้านแล้ว สิ่งทุกสิ่งทุกอย่างอิหยังก็ต้องแบบ แนวใดที่มันบ่จำเป็นก็บ่ได้ซื้อเนาะ แนวใดที่มันจำเป็นก็จั่งได้ซื้อ จำเป็นมากมากเนาะ คือออนน่ะ เอฟ ซี อะเพิ่นเป็นห่วงออนมากมากเนาะ บ่ว่าทางแนะนำ บ่ว่าทางอิหยัง หรือเพิ่นบอกว่าคือบ่ไปหางานใหม่จั่งซั้นจั่งซี้ คือมัน มัน มันหาบ่ทันเนาะทุกคน มันหาบ่ทัน เพราะว่าบ่กี่มื้อ ประมาณช่วงเดือนหน้านะออนก็กลับบ้านแล้วเนาะ ออนก็เลยอ่ะเฮ็ดไปก่อนถ้าได้กลับมาก็อาจจะได้ค่าแรงเต็มค่าโออิหยังมันก็เต็มเราก็ได้เก็บกำส่วนนี้เนาะแต่ว่าแบบบ่อยากย้ายงานเพราะว่าห้องมันก็บ่ได้เช่าเนาะบ่ได้เช่าห้องค่าน้ำค่าไฟก็บ่ได้เสียเราเสียแค่ค่ากินเนาะเราก็เลยเออแบบอยู่ก็สุขสบายเนาะแบบว่าที่อยู่ที่หยังก็กว้างขวางดีหั้นนะบ่ได้แบบแออัดหรือว่าอิหยังมากมายคือการใช้ชีวิตหรือว่าการที่แบบเห็นคนอื่นมาบุลลีมาเว้ามาด่าอิหยังคือออนเป็นแบบว่ามันก็มีทุกๆคนเนาะทุกคนออนเชื่อว่าทุกๆคนก็ต้องถูกว่าถูกด่าถูกว่าให้เนาะแต่ว่าเราต้องจำใส่ใจเสมอคือเราต้องน้อมรับคำที่คำที่เขาแนะนำคำที่มันบ่ดีก็คือบ่ได้คิดมาใส่ใจคำใดที่แนะนำหรือว่าเป็นห่วงก็ต้องน้อมรับกราบขอบคุณเขาเนาะอันนี้แหละเป็นสิ่งที่ดีสำหรับชีวิตเรานะถ้าเราเว้าแต่สิ่งบ่ดีหรือว่าอ่าตอบโต้เนาะคืออันที่ตอบโต้นี่คือบ่เลยเนาะแต่ก่อนออนก็มีว่าใจร้อนเนาะแต่พอออนมาเฮ็ด YouTube แล้วออนก็เริ่มเข้าใจในชีวิตนะว่าคนเรามันต้องแบบอ่ะคิดจั่งซี้วางตัวจั่งซี้แล้วก็ความคิดความเห็นแล้วชีวิตเราจะดีขึ้นบ่ว่าจะเป็นเรื่องร้ายที่จะเข้ามาในชีวิตเราก็ต้องคิดบวกไว้ก่อนเสมอในการใช้ชีวิตของเราเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่บ่แน่นอนเนาะมื้อนี้คือปัจจุบันมื้ออื่นคืออนาคตหั้นล่ะคือสิ่งที่มันบ่แน่นอนในชีวิตเราจะตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้เนาะเราก็ทำดีไว้ก่อนนั่นเองค่ะทุกคนโอเคนะคะคลิปนี้เนาะออนก็บ่มีหยังหลายเนาะนอกจากว่าขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเด้อจ้ะที่เป็นห่วงและแนะนำออนทุกสิ่งทุกอย่างเนาะออนจะนำคำแนะนำหรือว่าคำอ่าคำแนะนำคำที่เว้ามีประโยชน์คำที่แนะนำเกี่ยวกับอ่าการงานอาชีพหรือว่าการมีพกมีแฟนเนาะออนก็จะนำมาปรับใช้ในชีวิตเนาะแต่ถามว่าออนบ่ได้หลงเนาะออนคือบ่ได้หลงแฟนเนาะแต่ว่าก็คือแบบต่างคนแบบต่างคนต่างอยู่ในชีวิตขอบเขตของตัวเองหั้นนะคือบ่ได้จะบุกบั่นหรืออิหยังมากมายเนาะโอเคเนาะจากคลิปนี้เนาะออนคือก็บ่ได้มีหยังหลายเนาะคลิปนี้ออนก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้เด้อจ้ะถ้าผิดพลาดหรือเว้าบ่ม่วนอกบ่ม่วนใจก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี หลายๆเด้อจ้ะออนก็ต้องไปแล้วจ้าสบายดีสวัสดีค่ะ